แผนนะครับที่จะพัฒนา บ้านนะครับ ถึงแสนหน่วยครับคณะวิศวะเราเองนะฮะก็มีความเชี่ยวชาญนะครับที่จะช่วยเหลือในเรื่องของการเข้าไปศึกษานะครับ IEE นะครับแล้วก็ IEA นะครับรวมถึง ประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวข้องสามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือนะครับร่วมมือกับคณะอื่นๆของมอ.นะครับ
เวลามีบริษัทเอกชนเข้ามา จับมือกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนี่ย ผมจะชื่นชม ในความที่ในการทำงานที่เราจะเดินต่อไปข้างหน้า แล้วก็คิดว่าในงานนี้นะครับ ทุกท่าน จะได้เกิดในเรื่องของแผนปฏิบัติการต่อไปหลังจากที่มีการ ทำ MOU กันแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือที่เป็นพิเศษอีกอันหนึ่งนะครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการทำ MOU ในวันนี้นะครับ จะเกิดเป็นมิติที่เกิดไปข้างหน้านะครับ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือการพัฒนาพื้นที่ การพัฒนาประเทศ และการพัฒนาคนในพื้นที่ด้วย
ผมถือว่าวันนี้เป็นนิมิตหมายอันดีอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่ได้มาเจอ ท่านอาจารย์ทั้งหลายที่นี่นะครับว่าต้องเรียนว่าท่านน่ารักทุกคนนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือกับทางบริษัทนะครับ ซึ่งจริงๆ บริษัทเราวัตถุประสงค์หลักเราเป็น Social Enterprise นะครับ เรามองเรื่องสังคมเป็นหลัก เราไม่ได้คิดถึงเรื่องกำไรเป็นหลักนะครับ ก็ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่วันนี้ได้ร่วมแล้วก็แขกทุกท่านที่มาเป็นสักขีพยานครับ ก็หวังว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยครับโครงการเคหะสุขประชาจะได้ดำเนินการร่วมกับทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับทำประโยชน์ให้ประเทศชาติต่อไปครับขอบพระคุณทุกท่านครับผม
อยากให้ท่านพูดถึงเรื่องของความร่วมมือในโครงการสุขประชาในครั้งนี้ค่ะ ที่เราได้ดำเนินการขึ้นค่ะจากความสำเร็จในพื้นที่อื่น แล้วก็ในพื้นที่ของภาคใต้ที่วันนี้เราลงมาในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ
ครับก็อย่างที่เรียนนะครับว่าโครงการเราเป็นโครงการทั่วประเทศ 77 จังหวัด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรวมทั้งภาคใต้ด้วยนะฮะ ก็วันนี้เนี่ยมีความรู้สึก เดิมเลยเนี่ยคิดว่าจะมาเซ็น MOU เรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นหลัก นะฮะเพราะว่า ทุกโครงการของเรามันจะมีหน่วยเกิน 200 หน่วย พอมันเกิน 200 หน่วยเนี่ยมันต้องทำ IEE แต่ถ้าเกิน 500 หน่วยมันต้องทำ EIA นะฮะคือเราจะมาขอความร่วมมือตรงนี้
ค่ะ
แต่พอได้คุยกับทางท่านรองอธิการ ปรากฏว่า หลักสูตรการศึกษาของมหาลัยสงขลานครินทร์เนี่ยมันครอบคลุม เกี่ยวกับ งานที่จะมาแมทช์กับทางเคหะสุขประชาแทบจะทุกด้านนะครับ เนื่องจากที่ผมเรียนว่า โครงการเราเนี่ยครอบคลุมผู้มีรายได้น้อยแทบจะทุกวัยนะครับ ที่เรียนว่าตั้งแต่เด็กจบใหม่ ครอบครัวเริ่มต้นครอบครัวขยาย ผู้สูงอายุผู้พิการนะครับ ซึ่ง พอพูดสมมุติว่าพอพูดเรื่อง wellness ทางมอ ก็กำลังมีโครงการอยู่ที่ภูเก็ตนะครับ เด็กจบใหม่ การหาอาชีพให้นะครับ การที่ นำทฤษฎีที่เขาเรียนหนังสือมาสู่การปฏิบัติ สามารถนำมา practical ได้อะไรได้เนี่ยซึ่งอาจารย์ก็บอกว่าใช่มันตรง เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้ผมคิดว่ามันประสบความสำเร็จเกินที่คาดนะครับ แล้วก็ หวังว่าในอนาคตนะเคหะสุขประชาทางภาคใต้เนี่ยนะครับก็จะได้รับการสนับสนุนจากทางมอ ในทุกๆไซต์ที่ทำ ซึ่งก็สุดท้ายผลจะไปตกกับประชาชนนะครับ ที่เขาต้องการที่อยู่อาศัย เราให้ความสุขที่ยั่งยืนนะครับ มีความสุขแล้วก็มีอาชีพ มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งทางนี้จะ support ในเกือบทุกๆด้านที่ทางนี้สามารถจะช่วยเหลือได้นะครับตอนแรกไม่ใช่คณะวิศวะละก็จะเป็นแทบทุกคณะของมอ จะมา support เราอะครับ
ท่านอยากจะฝากอะไรถึงประชาชนคนไทยค่ะสำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านหรือว่าอยากจะเข้ามาอยู่เป็นส่วนหนึ่งของสุขประชาในครั้งนี้ค่ะ
ก็ต้องติดตามทางผมนะครับ เพราะว่าทางสื่อฝ่ายสื่อสารองค์กรผมก็จะพยายามกระจายข่าวไปเรื่อยๆ คือเราไปทุกจังหวัดแล้ว มันจะได้รับการต้อนรับแบบเนี้ยทุกที่ เพราะว่า เขามองว่าเราทำดีนะครับ คือโครงการผมไปคุยกับใครทุกคนอยากมาช่วยหมด อันนี้ต้องพูดแบบไม่ได้ขี้โม้แต่พูดจริง ๆ ว่ามันเป็นเรื่องอย่างนี้จริงๆครับ
ค่ะได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับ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 